ตัวในงาน Motor Expo ครับ Mazda BT ห้าสิบ นั้นได้รับความสนใจอย่างมากครับ จากเราขับ XTR นะครับตัว สี่ ประตูแล้วเนี่ยนะครับข้างหลังผมเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ Mazda BT ห้าสิบ นะราคาของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทครับและมันคือตัวกระบะตอนครึ่งหรือตัวแคปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นตัวตอนครึ่งนะรุ่นรหัสเขาก็คือ XS นะครับเป็นตัวขับ สอง เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับจุดเด่นก็คือความหล่อครับผมกล้าพูดเลยว่ามันหล่อจริงๆนะเพราะว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดจากพี่ชายของเขานะครับตัวรหัส XTR นะครับหรือ XT ก็คือเป็นกระจังหน้าสไตล์เดียวกันส่วนที่มันจะแตกต่างจาก XTR ก็คือ ไม่มีขีดสีแดงแล้วก็นี่ครับไม่มีชุดแต่งทางด้านล่างนะครับก็เป็นตัวล้นๆแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ไฟหรี่เนี่ยก็ยังเป็นไฟสีฮาโลเจนนะสีส้มนะซึ่งบางคนอาจจะแบบเฮ้ยให้มันดีๆกว่านี้หน่อยได้ไหมนอกจากไฟหน้านะครับในส่วนของตรงนี้นะก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็ยังมีช่องนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่อง Air Curtain นะ Mazda ก็ไม่ได้ลืมนะครับที่จะใส่มาให้เราด้วยนะครับนี้เนี่ย Mazda เขาก็ทำอันนึงนะที่ผมชอบมากคือ เส้นสายที่มันดูบึกนะครับคืออันเนี้ย เป็นเส้นเขาเรียกว่าผมเรียกว่า muscle line แล้วกันเพราะว่าคือมันต่อมาจากกระจังหน้าแล้วก็เป็นขอบปีกก็ทำให้รู้สึกมันดูทรงพลังมากขึ้นนะครับสีนี้เป็นสีเทานะครับอยู่อย่างนี้ดูเท่ดูบึกบึนนะเราอยู่ท่ามกลางฝูงวัวนะครับก็ไม่รู้ของใครของชาวบ้านแหละล้อนะครับ เป็นสีดำนะครับเหมือนกับรุ่นใหญ่นะครับแต่เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ลายดูบึกบึนเหมือนกันส่วนตัวผมว่าโอเคนะน่าใช้เลยทีเดียวนะครับยางเป็น Bridgestone Dueler เอช ที ช่วงกระบะนะครับก็เป็นตอนครึ่งเนาะก็เป็นกระบะยาวพร้อมขนของนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้รถกระบะที่มันดูดีมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับซึ่งเจ้านี้ก็น่าสนใจนะครับด้านหลังก็ไม่ได้ผิดแผกจากเพื่อนๆของเขานะครับก็คืออย่างเช่น นี่เลยนะครับไฟท้ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์เดียวกันหมดเลยทั้ง Mazda ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแต่ไฟหลอดต่างๆที่เป็น function light เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลอดไส้ฝาท้ายเหมือนกันนะตาม Mazda แบบตะโกนและรุ่นนี้นะครับข่าวดีก็คือมีนี่ครับกล้องมองหลังมาให้นะ built-in แบบนี้ดูสวยน่าใช้งานเลยทีเดียวครับแต่น่าเสียดายนิดนึงคือ ในรุ่นนี้เนี่ยนะ มันเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นเริ่มต้นเนาะเนี่ยคือสิ่งที่ Mazda ให้มาเลยนะครับคือคุณจะสังเกตว่ารถมันไม่มี liner แต่แต่ผมอยากจะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณซื้อจริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะมี liner มาให้นะครับเพราะว่าคุณสามารถคุยขอส่วนลดขอของแถมหรือโปรโมชั่นจากเซลล์ได้ว่าขอ liner หน่อยกระบะจะได้ไม่เป็นรอยนะครับในการใช้งาน เอาละมาดูในห้องโดยสารนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับรุ่นบนนะครับ รุ่น เอ็กซ์ ที ที่ผมพาชมไป ถ้าส่วนตัวผมเรียกว่าลายผ้ากระสอบ บางคนอาจจะเรียกว่าลายตาหมากรุกอะไรก็แล้วแต่คุณละกันนะครับ ด้านหลังนะครับพื้นที่ freestyle cab ตรงนี้จริงๆเขาไม่ได้เน้นมาเพื่อโดยสารนะเขาเน้นมาเพื่อใส่ของครับ อย่างเช่นเนี่ยที่เราใส่กระเป๋ากระจุกกระจิกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรือนไมล์ก็จะมีจอนะครับเล็กๆมาให้เป็นจอสีนะก็จะบอกข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นนะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะมากเลยก็มี น้ำมันนะอัตราประหยัด trip A trip B นะครับแล้วก็ ระดับความร้อน อุณหภูมิหม้อน้ำความเร็วแล้วก็ที่สำคัญมีตัวบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับพวงมาลัยก็เหมือนกันแต่ไม่มีในส่วนของฟังก์ชัน Cruise Control อ่า
อย่าลืมใช้ อย่าลืมอ่านตำรานะครับ หนามาก
<laughs>
<laughs> หนามาก แมนนวลครับ
ยังมีมาให้
อ่า มีมาสามเล่มเลย
โอ้โห
อันนี้รับประกัน อันนี้แมนนวล
อ่า Audio Manual
อ่าภาษาวิทยุโดยเฉพาะอันนี้รถนะครับ ไปอ่านให้จบนะครับ เราจะได้ใช้รถโดยไม่ต้องมีคำถามครับ
โอเคครับอ่ะครับอ่ะต่อกันนะครับในส่วนของภายในก็ตรงนี้นะครับเป็นวิทยุนะครับก็ หน้าจอนะก็ดูคล้ายๆกับทาง อี ซู แหละนะครับแต่ก็มันจะมีตรงนี้ครับก็คือ Pitch and Roll ให้มานะครับ ก็เป็นฟังก์ชันเดียวที่ให้มาเลยนะ แล้วก็เชื่อมต่อมือถือ นะเป็นไร้สายด้วยนะครับเท่าที่ใช้งานได้ตอนนี้ นะก็ข้อมูลตรงนี้ก็มี Calendar มาให้ นะครับก็นิดๆหน่อยๆเนาะถือว่าโอเคนะครับส่วนแอร์ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับเป็นแอร์ manual เนาะก็ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น ก็ยังดีกว่าตัวสี่ประตู เอ็กซ์ ที นะ เก้าเก้าสอง แต่นั้นก็เป็นแอร์ manual เหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่าพอรับได้นะครับและที่สำคัญคือรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับก็ ก่อนที่จะลองขับนะครับก็ขึ้นมา บนรถคันนี้หนึ่งคือเบาะปรับมือก่อนที่จะลองขับต่อไปก็ อย่าลืม กดติดตามกด subscribe ช่อง Ridebuster ไว้ด้วยนะครับโอเค feeling แรกนะครับขอคลัชก่อนคลัชเนี่ยก็ค่อนข้างเบาอยู่ประมาณหนึ่งนะคืออาจจะ เน้นไปที่กลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการใช้เอง นะก็เป็นรถสำหรับใช้ในกิจการนะครับ เอาละพร้อมละไป เอาละครับบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะแต่เขาไม่ได้เรียก Max Force นะที่นี่นะพละกำลังย้ำอีกทีหนึ่งก็คือหนึ่งสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับคันนี้นะเป็นรุ่นเรียกว่าเป็นตัว low สุดก็เลยเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดหนึ่งเดียวในรุ่นของ บี ที ห้าสิบ นะครับ เอาละ คือ เท่าที่ขับนะขอเอาเรื่องของตัวเกียร์ก่อนนะตัวเกียร์เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะว่าคลัตช์มันเบานะครับซึ่งเวลาเราจะทอนเกียร์หรืออะไรเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะสะดวกอยู่ประมาณหนึ่งนะแล้วก็เกียร์เนี่ยถามว่ามีความแข็งไหมมันก็มีความแข็งบ้างแหละนะตามสไตล์นะครับก็ถ้าเราขับสมมุติเราขับไปเรื่อยๆแบบนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ห้านะเออเฮ้ย มันมีตัวบอกตำแหน่งเกียร์ไว้เพื่อนๆอยู่ตรงนี้หน้าเราเลยเนี่ยสมมติผมลงไปสี่นะ เออมีตัวบอกตำแหน่งเกียร์ให้ด้วย เจ๋งว่ะปกติคือรถเกียร์ธรรมดาไม่เคยเห็นมันมีตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะแต่ว่า ใหม่ๆอาจจะมีก็ได้นะผมก็ไม่ได้ใช้รถเกียร์ธรรมดานานแล้วนะครับก็คอมเมนต์ไว้นิดนึงนะว่า อีซู มีไหมนะแต่ตอนนี้ Mazda bt ห้าสิบ มี อีซู อาจจะมีก็ได้นะเกียร์ก็มันมีความแข็งบ้างแหละเพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะแต่ว่าเท่าที่ขับเนี่ยอ่ะ ผมจะสับลงสี่ สาม นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับรถเนาะสอง เอาละปึ๊บ ไป คลัตช์สูงไหมไม่สูงนะครับคลัตช์ก็ถือว่ากลางๆนะเวลาต่อเกียร์ก็ มันมีความแข็งบ้างแหละแบบรถกระบะนะครับก็ ถือว่าโอเคใช้งานได้อยู่ประมาณนึง นะ คือถ้าใครเคยผ่านรถกระบะ เมื่อก่อนที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าแบบ มันค่อนข้างที่จะแบบใช้งานยากคลัตช์หนักเอยอะไรเอยแต่ตอนนี้รถกระบะใหม่ๆเนี่ยคลัตช์เบานะครับ บี ที ห้าสิบ นี้ก็คลัตช์เบาเจ้าของกิจการขับเองก็ได้ให้ลูกน้องขับก็ดีนะครับผมก็รู้สึก โอเคกับมันนะส่วนที่ผมไม่โอเคก็คือนี่ครับพวงมาลัย พวงมาลัยนั้นจะเป็นแบบเขาเรียกว่ายูริเทนนะอาจจับแล้วอาจจะลื่นๆหน่อยแต่ว่า หลังจากที่ผมผ่านเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส มาแล้วส่วนตัวผมก็ไม่ติดอะไรนะคือถือว่าโอเครับได้แต่ว่าใช้ไปนานๆก็ต้องไปหาพวงมาลัยเปลี่ยนเอานะครับถ้าเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมันก็จะดูดีกว่านะคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ Mazda เขาก็ไปเน้นในส่วนของสี่ประตูนะผมก็ได้ถามมาแล้วเขาบอกว่าเนื่องจากว่าลูกค้าของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายไลฟ์สไตล์นะไม่ได้เป็นสายใช้งานพาณิชย์สักเท่าไหร่เขาก็เลยมองว่าตัว หัวเดี่ยวตัดออกไป ตัวตอนครึ่งมีไว้ให้เป็นทางเลือกนะครับส่วนที่เน้นก็คือตัว สี่ประตูซึ่งก็จะมี สองจุดสอง ตัว เอ็กซ์ ที ที่ผมเคยพาชมไปแล้วก็ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นตัว เอ็กซ์ ที อาร์ นั่นเองนะ เอาละไฟเขียวละ คือข้อดีข้อหนึ่งนะของเครื่อง สองจุดสอง ตัวนี้นะคือ ถ้าเราเทียบกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ในอดีตเนี่ยกำลังมันเท่ากันเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่เกียร์สองนะผมจะเร่งเลย อ่า คือต้องบอกก่อนนะตอนนี้เราขับด้วยรถเปล่านะเราก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างเบากระฉับกระเฉงนะครับก็ถือว่าเป็น feeling ที่ดีแต่ถ้าสมมุติคุณบรรทุกเนี่ยนะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ดีขึ้นนั่นคือเรื่องของช่วงล่างครับคือช่วงล่างเนี่ยตอนนี้มันก็จะติดแข็งนิดนึงเพราะมันเป็นรถบรรทุกใช่ไหมตอนนี้เรานั่งกันสองคนกับพี่วิทิตนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะ แอบแข็งไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งจนน่าเกลียดนะคือถือว่าแบบสมมุติเราขับรถเปล่าๆอย่างตอนนี้ก็ถือว่ารับได้นะครับ การเข้าโค้งเหรอก็ ลองดูนิดนึงนะเกียร์ห้าเข้าไปที่เก้าสิบ ก็ ก็ถือว่าเกาะอยู่นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละ คือมันจะเกาะกว่านี้อีกนะ ถ้าเกิดคุณแบกน้ำหนักเข้าไปนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่รถกระบะที่เป็นสายบรรทุกเนี่ยเขาเซตมาเผื่อเซตมาเพื่อตอบสนองแบบนี้ ดังนั้นใครที่มองหารถกระบะบรรทุก และอยากได้สไตล์ที่แตกต่าง ผมว่าของ Mazda ก็ไม่ได้น่าเกลียด สั้นๆกับ Mazda bt ห้าสิบ XS นะครับ โดยส่วนตัวผมว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียวนะ เพราะว่า Mazda bt ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่หลายคนมองข้ามไปนะครับ เพราะว่า เราคุยกันถึงเจ้าตลาด เราคุยกันถึงแม้แต่แบรนด์คู่แข่งอะไรเนี่ยนะครับ ตัวตัว Mazda เนี่ยเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวตอนครึ่ง แล้วก็ไม่ได้เน้นของการเป็นรถยนต์เชิงพาณิชย์มากนักนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้รถ พาณิชย์หล่อๆขับไปแล้วแบบสาวกรี๊ดนิดนึงเนี่ยนะครับแม้คุณจะเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องทำงานแบกหามหรืออะไรก็ตามเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันดูดีเลยทีเดียวนะ ตัวรถก็ไม่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ฟังก์ชันก็มีอยู่ประมาณนึง ขับก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับราคา ขอบคุณที่ตาม Ridebuster ครับ แล้วพบกันในโอกาสหน้าครับ